ภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่บนยอดเขานะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาพริกนะคะ เห็นศาลาข้างล่างนั้นไหมคะ ก็จะมีศาลาแล้วก็ขับรถขึ้นมานะ จอด ข้างล่างนะคะ แล้วก็เดินขึ้นเขามา มีบันไดนะคะ บันได หนึ่งพันห้าร้อย ขั้น ค่อยๆเดินขึ้นมาค่ะ คนอายุมากอายุน้อยเดินได้หมด เดินได้สะดวกสบาย ข้างบนมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ มีภาพพระพุทธฉาย แกะสลักจากไม้นะคะ วิวข้างบนสวยมากๆ เมืองไทยไม่มาเที่ยวจะไม่รู้เลยนะคะ มีความงดงาม และได้ขึ้นมาทำบุญนะคะ มีความสวยงามมากๆมาทำบุญกันเยอะๆนะคะ เพื่อจะทำให้วัดเขาพริกนี่นะคะ สวยงามเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ข้างบนนี้ก็สามารถขึ้นมาปฏิบัติธรรมได้นะคะ สวยมากค่ะ